สวัสดีนะคะทุกคนพบกับช่อง Marrygirlsbigshot นะคะ วันนี้เมย์จะพาพี่ๆมารู้จักเทคนิคของ Divergence นะคะว่า Divergence เนี่ยเป็นเทคนิคอะไรแล้วก็มีกี่รูปแบบแล้วใช้ยังไงในการเทรดนะคะ ซึ่ง Divergence คือสัญญาณการกลับตัว ในระยะสั้นๆละกันนะคะ ซึ่งมันจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยมันอยู่ที่ time frame ด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นประกอบเราไม่สามารถที่จะดู Divergence โดดๆได้ว่ามันจะกลับเทรนหรือไม่กลับเทรนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เมย์จะใช้ Divergence ในการดูประกอบ แต่ว่าเราจะมี indicator หนึ่งที่ใช้ ในการดู Divergence นะคะ ก็คือ Stochastic นะคะ หรือว่าถ้าใครสะดวกใช้ RSI ก็สามารถใช้ RSI ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์ใช้ Stochastic เนาะ แล้วก็ตั้งค่าเริ่มต้นเป็นค่า 933 นะคะ ส่วน RSI เนี่ย ค่าเริ่มต้นน่าจะเป็น 14 หรือ 14 นะคะ ก็ค่าจะต่างกัน แต่ว่าการใช้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ ส่วนDivergence ชนิดแรกที่เมย์จะพาทุกคนมาดูนะคะ ชนิดแรกเหรอ รูปแบบแรกละกัน รูปแบบแรกนะคะ ที่เมย์พาทุกคนมาดูก็คือ Bearish Divergence Bearish Divergence เนี่ยจะมีความ เป็นหมีนะคะ หมีก็คือการกลับตัวลงเนาะ ซึ่งมันจะต้องเป็นการที่น้องอะ up trend up trend ขึ้นมาเรื่อยๆก่อน พอเป็นการ up trend ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มหาสัญญาณของ bearish เข้ามาเพื่อมั่นใจในการที่จะ sell เนาะ ใช่นะคะ ซึ่ง bearish divergence จะมีวิธีการดูเนาะ คือการที่น้องอะทำ high สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นขึ้นกว่า high เก่า เอ้ย high ก่อนหน้านั้น อย่างเช่น นี้เป็น high ก่อนหน้าเนาะ แล้วก็ทำ high สูงขึ้น แต่ Sto หรือ indicator ของเราเนี่ย เกิดการทำ high ที่ต่ำลง หรือ high ที่กดหัวลงมาเนี่ย ก็จะมีสัญญาณของ bearish เข้ามาแล้วนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอเค ถ้าอยากจะ sell อาจจะต้องใช้แบบ อะไรประกอบหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ ไม่ใช่ดูแต่Divergence เนาะ เพราะมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ ถ้ายิ่งเป็น strong trend เนี่ยยิ่งเสี่ยงนะคะ แล้วก็รูปแบบที่ 2 เมย์จะพาทุกคนมาดูนะคะ รูปแบบที่ 2 เนี่ยก็คือมี bearish แล้วก็ต้องมี bullish นะคะ bullish เนี่ยเป็นสัญญาณกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ ซึ่งกราฟจะเป็น downtrend ลงมา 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 เกิดการทำ low ใหม่เรื่อยๆ ทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม แต่ เราจะรู้ได้ไงว่าเริ่มมีสัญญาณของ bullish divergence เข้ามา ในตอนนั้นแล้วนะคะ ก็คือ Sto เนี่ยเริ่มเกิดการยก low ขึ้น ทั้งที่กราฟราคาเนี่ยเกิดการทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม แต่ Sto ยก low ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่า เริ่มมีสัญญาณของ bullish เข้ามาแล้วนะ ถ้าจะพิจารณา sell อาจจะต้องดู PA ไหม หรือมีบริเวณแนวรับหรือ demand แถวๆนั้นไหม ก็อาจจะใช้เป็น choice นะคะที่ พิจารณาในการกด order buy เนาะ เราจะไม่ buy แบบสุ่ม4สุ่ม5นะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงนะ ถ้ามันเป็นเทรนลงมา เดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงๆกันเลยดีกว่า กราฟหน้างานเลยที่แบบเมย์ได้หา bearish bullish divergence มาให้ทุกคนแล้วเนาะ ตัวอย่างแรกเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยทุกคน คือเป็นเทรนขาลงมาใช่ไหม แล้วก็เริ่มมีสัญญาณของ bullish divergence เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือเกิดการทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม โอเค เข้าเงื่อนไข แต่ Sto เกิดการยก low ที่สูงขึ้น อันนี้ก็เป็นทุกคนเห็นแบบนี้นะ มันขึ้นไปประมาณ 2,000 จุดแล้วนะคะ เห็นแบบนี้ เดี๋ยวเมย์วัดให้ดูว่าเห็นแบบนี้เนี่ย เกิดการขึ้นไปประมาณ 2,000 จุด เมย์จะนับแท่งเขียวเนาะ นี่ ประมาณ 1,900 จุดนะคะทุกคน เห็นแบบขึ้นไปไม่เยอะแต่มันขึ้นเยอะอยู่นะทุกคน ก็อันนี้ก็ถือว่าติ้งตองนะคะ เป็นสัญญาณที่ถูกต้อง แล้วก็ครบเงื่อนไขเนาะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมีแนวรับที่แข็งแรงที่ไม่เคยถูกสัมผัสเลยด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าสัญญาณนี้เนี่ยมีโอกาสไปประมาณ 2,000-2,500 จุดอยู่เนาะ ด้วยความที่ time frame ใหญ่ด้วยนะคะ ก็ครบเงื่อนไข ก่อนที่มันจะลงเนี่ย มันได้ทำสัญญาณของ bearish ไว้ไหม เมย์หาสัญญาณของ bearish เจอนะทุกคน มันจะเจออยู่2ที่เนาะ ก็คือตรงเนี้ยมันทำสัญญาณ bearish อย่างที่1แล้วก็คือทำ high สูงขึ้นแต่ sto กดหัวลงเนาะ แล้วก็มีการทำ high ที่เสมอกันแต่ sto เนี่ยกดหัวลงเหมือนเดิมนะคะ ก็มีสัญญาณของ bearish ซ้อน bearish นะ สำหรับเมย์มองว่ามันเป็น bearish ซ้อน bearish นะคะ ก็เกิดการเทมาด้วยเนาะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดแบบกรณีเทแบบเนี้ยทุกเคสทุกแบบสัญญาณ แต่อันเนี้ยมันมีข่าวประกอบด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะลงรุนแรงไหลแรงนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็จะไม่ใช่ว่าจะไหลแบบนี้ แต่ว่าถ้าทุกคนลอง back test กราฟ หรือว่าลองดูเนี่ย มันก่อนที่มันจะเทหรือมันอะไร มันจะทิ้งสัญญาณเล็กๆไว้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะโฟกัสออกไหมว่ามันทิ้งอะไรให้ไหมอย่างเงี้ย ตอนที่เมย์มา back test เมย์ก็เห็นว่าโอเคมันทิ้งอะไรให้เราเห็นอยู่นะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกอย่างละหนึ่งตัวอย่างแล้วกันเนาะ ที่เมย์พาทุกคนมาดูนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณของ bullish divergence ที่เกิดการที่กราฟเนี่ยเกิดการทำ low ที่ต่ำลง คืออันเนี้ยเป็น low ที่1 อันเนี้ยเป็น low ที่2 เกิดการทำ low ที่ต่ำลงใช่ไหม แต่ Sto ไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่าเดิม แต่ทำ low เสมอกัน แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็น bullish divergence ได้เหมือนกันนะคะ คือมันเกิดการขัดแย้งตรงที่ว่ากราฟราคามันเกิดการทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม แต่ Sto ทำ low เสมอกัน ก็มองได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องดู divergence บ่อยนิดนึงเราถึงจะใช้ได้ หรืออาจจะมีแบบเทคนิคอื่นเข้ามาผสมด้วย ไม่ว่าจะเป็น PA หรือว่าการดู demand supply อะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจพิจารณาในการเข้าออเดอร์ฝั่ง buy เนาะ อันนี้เป็นสัญญาณที่เมย์หาได้นะคะ คือ bearish divergence ก็คือการที่กราฟเนี่ยเกิดการทำ high ที่สูงขึ้น โอเค ถูกเงื่อนไข แต่ Sto ของเราเนี่ยเกิดการทำหัว high ที่ต่ำลงนะคะ อย่างนี้ อันนี้คือเกิดการขัดแย้งกันทันที ก็เป็นสัญญาณของขาลง แล้วกราฟก็ลงมาจริงๆนะทุกคน เนี่ย ก็คือสามารถใช้ได้นะ สัญญาณ Divergence นะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เมย์มาแชร์เนาะ แค่รู้เทคนิคนี้ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะคะ แต่ก็ต้องใช้แบบเทคนิคอื่นควบคู่ด้วยเนาะ แบบว่าเวลาเราจะดูสัญญาณ bearish เนี่ย เราก็อาจจะหา supply zone ไหม แต่ว่าถ้ามันเป็น all time high เนี่ย เราอาจจะใช้supply zone เข้ามาไม่ได้ เพราะว่า all time high จะไม่มีแนวต้านใช่ไหม เราอาจจะใช้เป็น pattern ในการแบบว่าเข้าด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งเกิดใน time frame ใหญ่เนี่ย มันยิ่งมีแรงที่จะไปได้ไกล แต่ว่าถ้าเกิดใน time frame เล็กเนี่ย โอกาสที่จะไปก็ไปได้นะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ไกลเท่า time frame ใหญ่เนาะ อย่าง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย เท่าที่เมย์วัดนะ ต่ำๆเนี่ย ยังไงก็เกิน 500 จุดนะคะ คือส่วนใหญ่ที่วัดเนี่ยจะเป็น1,000จุดล้วนๆเลยนะ ถ้าแบบเป็น divergence ที่สวยๆ เข้าเงื่อนไขนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เมย์ก็มาแชร์เทคนิคประมาณนี้ละกัน สำหรับใครเนี่ยที่อยากให้เมย์มาแชร์เทคนิคอื่นๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าเมย์รู้เนี่ย เมย์ก็จะมาแชร์เทคนิคเหมือนที่เมย์มาแชร์เทคนิคในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย